วันที่สอง ลาเต้กำลังจะไปหาผู้บ่าววันที่สองแล้ว ลาเต้มาเจอผู้บ่าววันที่สองบ่เฮากันแล้วมื้อนี้ อยากหยอกแล้วจับฟินิกไว้ มันติดตก ซื้อไว้ยังก่อนลืมเหรอ ฮักกี้ ฮักกี้มักคักแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นหมาเจ้า หัวควรกันว่าซั่นมื้อวาน <laughs> มันสั่นอันนั้น มันพันต้องได้แก้ออก เออมันอันย่างไปย่างหอมแก้มจุบเลยติ ตาสีฟ้า หมาเล่นขี้คือกันนั่นล่ะ มึงผู้บ่าวลาเต้ซะก่อนพ่วงเป็นพ่วงมื้อวานให้ว่าเลียจนว่าดากเปียกเบิดบ่ได้เฮ็ดหยังเลียอย่างเดียว ได้มันสิไปหาไก่ได้
ผู้ใดสนใจติดต่อได้
ผู้ใดสนใจติดต่อได้พะนะ เราจะจบคลิปฮักกี้แล้วก็ลาเต้ ไปก่อน เป็นคลิปที่นั่งเฝ้ากันซื่อๆเลย ฮักกี้ก็เลิกล้มความตั้งใจแล้วนอนสติแล้วนั่น ฮักกี้ นี่ ลาเต้ จะได้บ่ ถ้าเบิ่งคลิปคืบหน้าต่อไปว่าฮักกี้กับลาเต้สิแบบใด ลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคน